สวัสดีครับ คลิปนี้สิงห์ดีกำลังเดินทางมุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพพุ่นล่ะครับพี่น้อง หลังจากกลับไปเยี่ยมบ้านในช่วงปีใหม่นะครับเนาะกลับไปหนองคายพุ่นล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ก็กลับเข้าสู่กรุงเทพแล้วครับพี่น้อง นี่กำลังสิเข้าอำเภอเขาสวนกวางล่ะครับพี่น้องรู้สึกหิวข้าวพอดีล่ะครับพี่น้องมาฮอดนี่หิวทุกทีล่ะครับ ในอำเภอเขาสวนกวางนี่ก็สิมีไก่ย่างที่แซ่บสุดๆล่ะครับพี่น้องเป็นไก่ย่างที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งล่ะครับพี่น้องของเขตทางภาคอีสานก็คือไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นล่ะครับพี่น้องนี่ พี่น้องก็สิเห็นร้านขาย ร้านขายไก่ย่างนี่ล่ะครับพี่น้องอยู่สองข้างทางร้านนี้ทรงบรรยากาศดีๆสิงห์ดีก็เลยเลี้ยวรถเข้าไป พอมีเวลาครับพี่น้องนั่งกินจักเบิดกัน ครับจอดรถไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศทางร้านครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดไว้ดีดีครับพี่น้อง ทางร้านบรรยากาศของเพิ่นก็สิเป็นซุ้มนั่งแบบเถียงนาน้อยล่ะครับพี่น้องซุ้มไผซุ้มมันล่ะครับพี่น้อง หน้าร้านเพิ่นก็ประดับด้วยดอกไม้นี่ครับงามๆนี่ครับ บรรยากาศทางร้านสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับเพิ่นตกแต่งร้านได้ ได้น่าดูเลยล่ะครับพี่น้องงามๆในป้ายร้านเพิ่นครับ นี่ครับบรรยากาศทางร้านก็สิเป็นซุ้มแบบนี้ล่ะครับพี่น้องนี่สิ่งนี้ก็ได้หม้องนั่งแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางร้านครับพี่น้องดีดีนี่ครับ ซุ้มไผซุ้มมันเลยครับนี่ หันมาทางข้างพี่ก็สิเป็นหม้องอิหยังนี่ครับพี่น้องดีดีครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าต้อนรับแขกนี่ครับพี่น้อง เป็นม้านั่งนะครับพี่น้องตรงกลางก็สิมีเป็นคล้ายๆเตาเอาไว้ถ้าจุดไฟผิงเวลาหน้าหนาวมั้งครับพี่น้อง ย่างเลยมาอีกจักหน่อยก็เป็นชิงช้าครับพี่น้องเอาไว้ถ้านั่งถ่ายรูปเซลฟีล่ะครับดีดีครับพี่น้องทางร้านเพิ่นจัดไว้ให้ลูกค้าส่วนย่างเข้ามาทางหลังนี่ก็สิเป็นสวนผักล่ะครับพี่น้องนี่ผักคะน้าข้างหลังเพิ่นก็งามๆครับพี่น้องก็สิมีผักกาดซ้อมดอกผักคะน้า แล้วก็ผักชีล่ะครับพี่น้องปลูกไว้อย่างงามเลยครับเพิ่นก็สิเก็บเอาดีล่ะครับไปบริการลูกค้าสดๆให้เห็นเลยครับ นี่หันมาทาง โต๊ะอาหารเพิ่นเอามาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สิ่งที่กินสองคนก็บ่สั่งหลายครับพี่น้องก็สิสั่งเป็นต้มแซ่บมาครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็สั่งตำบักหุ่งกับขาดบ่ได้นี่ครับนี่ล่ะครับไก่ย่างเขาสวนกวางสั่งมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับสามเมนูนี่ล่ะครับพี่น้องที่กินกันสองคนครับ นี่มาเบิ่งกันไกลๆครับตำบักหุ่งเพิ่นก็ตำเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับพี่น้องนี่ รสจัดๆเลยครับพี่น้องเป็นตำปูปลาร้านี่ก็จะเป็นไก่ย่างครับพี่น้องไก่ย่างตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ไก่ย่างเขาสวนกวางนี่แหละครับพี่น้องแซ่บแซ่บหอมกระเทียมเจียวพร้อมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักผักก็น่าจะเก็บออกมาจากข้างหลังที่สิงห์หลีพาไปเบิ่งล่ะครับพี่น้องเป็นผักกาดซ้อมดอกแล้วก็มีกะหล่ำส่วนนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บล่ะครับพี่น้อง ต้มแซ่บเพิ่นก็หอมๆครับพี่น้องเป็นตาซดขนาดเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง ก็จะมีหม่ามใส่มานำครับพี่น้องเป็นตาแซ่บครับโดยรวมแล้ว นี่แหละครับสำหรับพาข้าวเที่ยงของสิงห์หลีมื้อนี้กินอยู่อำเภอเขาสวนกวางล่ะครับ แซ่บๆล่ะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วสิงห์หลีก็เดินทางต่อจุดมุ่งหมายกับกรุงเทพพุ่นล่ะครับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ